กรมสวัสดิการในคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทยพวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสื่อสารต่ออุดมการเป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกอลอไม่เสื่อมคลายกรม สวัสดีการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจ,จิตรวมใจใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงทำแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวร์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มีพันธกิจที่เรามีครบถ้วนที่มวลมิตรภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัยสุดจลิตและโปร่งใสยึดหลักกฎหมายคงมันมีเรื่อ่ายร่วมกันสมาณนฉันให้งานก้าวไกล